สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดรูปภาพผ่าน Google Drive นะครับ ในกรณีที่เราได้ลิงก์อัลบั้มรูปภาพมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับพอกดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพเยอะมากมายเลยนะครับ <coughs> เราเห็นแบบนี้แล้วเราจะโหลดยังไงมันมองไม่ชัดเราก็มาเปลี่ยนด้านบนนะครับ มุมขวาบนตรงนี้นะครับ ปึ้งนี่เห็นไหมเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น เราจะเอารูปไหนนะครับ อย่างเช่นเราก็เลือกไปนะครับ เน็ตผมช้านะฮะต้องขออภัยอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเราจะรูปไหนรูปไหนรูปไหนเน็ตช้า สมมุตินะครับว่าเราจะเอารูปนี้ เรากดสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่สามจุด ตรงนี้ดาวน์โหลดเห็นไหมครับเข้าใจนะครับ หรือว่าเราจะกดเข้าไปดูเป็นภาพใหญ่ก็ได้ ถ้าเรากดมาดูภาพใหญ่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกมือถือขึ้นก่อนนะฮะ <laughs> เน็ตบ้านผมช้ามากอ๋อก็หมุนติ้วๆเลย อีกอย่างไฟล์รูปของผมนั้นเป็นไฟล์ที่คมชัดมากนะครับ ก็เลยดาวน์โหลดช้านิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเน็ตผมช้านะครับ ภาพก็เลยไม่ค่อยชัด กด 3 จุดเหมือนกันด้านบนขวานะครับ เลื่อนลงมากดดาวน์โหลดปึ้งนี่กำลังดาวน์โหลดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ นี่เราสามารถที่จะตรงไหนล่ะ ไม่มีนะครับ ถ้าในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันกดโหลดทีเดียวได้เลยนะครับ โหลดแบบโหลดทั้งหมดนะฮะเป็นแบบทั้งหมดเลยอะไรแบบนั้นนะครับ รูปทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราไม่อยากโหลดทั้งหมดเราก็เลือกโหลดทีละรูปนะครับ อย่างเช่นนี่รูปนี้เรากดไปเราก็โหลดนะครับ เราเจอรูปที่เราชอบเราก็โหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดรูปภาพจากไฟล์ของ Google Drive นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ